ครูแป้งชาแนล
สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาพาสนุกค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแป้งก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องของเสียงพยัญชนะกันค่ะ กับตอนที่ 2 เรื่องรู้จักเสียงพยัญชนะไทยค่ะ ตามที่เด็กๆ ได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าพยัญชนะไทยนั้นมีทั้งหมด 44 ตัว เมื่อคลิปที่แล้วเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปพยัญชนะไปแล้ว ส่วนสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องของเสียงกันกอไก่เขาก็มีเสียงของเขานะคะ นั่นก็คือกอ คอควายเขาก็มีเสียงของเขานั่นก็คือคอ เดี๋ยววันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้ทั้ง 44 ตัวเลยค่ะ มีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลย
การออกเสียงพยัญชนะไทย กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ ฆอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ฎอชฎา อ่านว่าดอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ ภอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่า สอ หอหีบ อ่านว่า หอ ลอจุฬา อ่านว่า ลอ ออ่าง อ่านว่า อ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเสียงพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สามารถออกเสียงตามได้หรือเปล่าคะ สำหรับงานที่คุณครูมอบหมายในคลิปนี้ก็คือให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอนะคะ อ่านออกเสียงกอไก่ถึงฮอนกฮูก จนครบเลยนะคะทั้ง 44 ตัวโดยคุณครูมีใบกิจกรรมแนบลงไปให้นะคะ ใบนั้นเด็กๆเอาไว้ดูแล้วอ่านออกเสียงนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอัดคลิปให้ หลังจากนั้นส่งให้กับคุณครูภายในวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะคะ สำหรับตัวอย่างการอัดคลิปวิดีโอนะคะ เด็กๆต้องแนะนำตัวก่อนว่าชื่ออะไรชั้น และเลขที่นะคะ วันนี้เด็กๆจะมาทำอะไร เสร็จแล้วเด็กๆอ่านออกเสียงคุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นเด็กๆอ่านกอไก่ อ่านว่ากอ สมมุตินะคะ ยอยักษ์อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ เป็นต้นค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้คุณครูแป้งขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ